แวน แวนสมัครช็อปแวนสมัคร
หนาว หนาวมาก ขนมจีน ถูกใจแต่ขนมจีนนี่ล่ะ กินบ่เบื่อ <chuckles> เบิดแล้วก็ชายอีแม่
เอาบ่ เออบอก
เบิดตั่ว เหลือแค่สามสี่หัวหนึ่งเอามา
อ๋อบ่เป็นหยังเดี๋ยวซื้อใหม่
มื้ออื่นเดะแม่สิมา
เคยวันพุธพุธ
เอ้า มื้ออื่นวันพุธเดะล่ะ
มื้ออื่นวันอังคาร
มื้อวันอังคาร
มื้อนี้วันจันทร์
อืม โอ้ เนาะ วันอาทิตย์เราเฮ็ดงาน เลยนึกว่าวันอาทิตย์น่ะเป็นวันจันทร์ <chuckles> เฮ็ดแบบนี้ลูกโป่ง คือบ่มีไผเข้ามาเลย มันดึกแล้วบ่
คนนอนหมดแล้ว ไล่ไว้จั่งซั้น
สวัสดีหนึ่งคนนะคะ เข้ามาทักทายได้นะจ๊ะ ป๊อบ หายไปจ่อยหนึ่งคนก็ได้ กดไลก์ก็บ่กดไลก์ <laughs> เจ้าก็ได้ เข้ามากดไลก์ให้ข้อยแหน่ก็ได้
ก็มาแวบๆก็ไปแล้วติมันดึกแล้วเดะเมืองไทยก็ดึกแล้ว
อืม เดี๋ยวให้มึง <sighs> สี่โมงแลง กับบรรยากาศเหมือน
จะห้าโมงแลงที่นี่แล้ว
เหมือนหกโมง สวัสดีสามคนจ้า หนาวคัก สามองศาคือหนาว ปกติสามองศานี่บ่หนาว
ศูนย์จุดห้าองศา
หิมะตก
สามจุดห้า
iPhone บอกว่าสามองศา กูเว้าตาม iPhone แล้วเนาะ กูใช้ iPhone
ของกูก็ขึ้นหนึ่งองศา ของแม่ในรถศูนย์จุดห้า
สวัสดีสิบสี่คนค่ะ ตอนนี้สามองศา เย็น
Welcome to my channel
สงสัย หิมะตก มันก็เลยเย็น แต่มันสามองศา
ก็จะถึงตรงที่บ่มีสัญญาณ
เดี๋ยวสัญญาณหายนะจ๊ะ ผู้ใดเข้ามากดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า ตอนนี้ ทอมโซ นอร์เวย์ สิบหกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีค่ะ สวัสดียี่สิบหกคนเนาะ ผู้ใดเข้ามา กดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า เข้ามาใหม่กดติดตามได้เนาะ เดี๋ยวกลับไปติดตามกลับนะจ๊ะ
อยากเห็นหน้าคนเว้าเด้เนาะ
คนเว้าลิปหลุด <laughs> บ่อยากแซว กินขนมจีนลิปหลุดออกเบิด
ปากบ่แดงบ่อยากออกกล้อง
<laughs> ปากบ่แดงบ่มีแรงออกกล้องนะจ้า สวัสดี สี่สิบเอ็ด คนนะคะ
ปากไม่แดงไม่มีแรงออกหน้ากล้อง
แบบ หัวกระเซอะกระเซิง ทำขนมจีนกินบ้านเพื่อนแม่มานะ บ้าน PK เพื่อน PK พี เค
ตอนมาบ่ทันมีหิมะตามถนน ตอนนี้หิมะเต็มถนน
สวัสดี สี่สิบหก คนเด้อ ทักทายกันได้เด้อจ้า เดี๋ยวข่อยสิทาลิปสติกก่อนเด้อ ปากข่อยมันหลุด
โลกถนนโลก
เอ้ย สวัสดีพี่แปดหลอด สวัสดีพี่วิภามาอีกแล้ว พี่วิภามาให้กำลังใจแม่พีเคตลอดเลย
บ่ดูจอบเบิ่งดอก แปดหลอด
แล้วหนูจะทาลิป ก่อนปาก หนูมันหลุด สวัสดี แปดสิบเก้า คนเด้อจ้า กำลังขับรถกลับดู บรรยากาศข้างนอก อ้วน นี่บ่ได้ใส่ฟิลเตอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้เป็นภาพสด ภาพที่เสมือนจริงบ่แม่นเสมือน ที่จริงมากดูนะคะ หมอกลงขนาดนี้
หมอกอยู่ไสหิมะ
แสง หิมะ มันเป็นไอมันหมอกเห็นบ่นะ เห็นไหม สวัสดีจ้า พี่แปดหลอดว่าซะ เรียว โซซิไซตี้บอก สวัสดีจ้า สวัสดี เจ็ดสิบ คนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อ ผู้ใดที่ยังบ่ทันติดตามนี่สิกลับไปติดตามให้เบิดเลยนะจ้า แม่พีเคขับรถอยู่เด้อ อันนี้เสียงลูกสาว เสียงจากลูกสาวผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ผู้ใหญ่บ้านนอร์เวย์ <laughs> ขอบคุณจ้า พี่แปดหลอด
จ้า น้องจอบ
ขับรถอัน แม่พี่ให้กันขับรถอยู่นะจ้า ผู้ใดเข้ามาอยากมีหมู่ก็ทักทายมาหน้าไลฟ์สดเด้อจ้า ผู้ใดที่เปิดช่องใหม่เดี๋ยวสิดันให้ ระวังอิหยังนะ เข้าดังเด้อ <laughs> ถ้าเข้ารูดังก็งามเลยแหล้ว รูดังแดง <chuckles>
กินลาบเลือดคือสิบ่หายดอก พอดีกินขนมเส้น
กินขนมเส้นจ้า หัวก็จากสวยสวยเฮ็ดมาสวยสวยก็ ก็บ่สวย แก้มที่แดงนี่หนาวเด้อจ้า บ่ได้เมกอัป <laughs> มันเย็นก็แดง ตาแดงนี่ก็บ่ได้ทาหยังเดะ มันหนาว เป็นธรรมชาติจ้ะ สวัสดีแปดสิบหกคนเด้อจ้า ผู้ใดอยาก ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามนำเด้อจ้า กดแล้วก็มาทักทายกันหน้าไลฟ์สดเนาะ แม่ PK ขับรถอยู่เด้อจ้า เจ้าของช่องขับรถอยู่ อั่น ก็เลยให้ลูกสาวไลฟ์สดแทนจ้ะ <laughs> ตอนนี้ก็กำลังสิขับรถเข้า อ่า บ้าน ห่างจาก
อ๋อ หิมะ
<coughs> ในเมืองประมาณห้าสิบกว่าโล <coughs> โอ๊ย คือสำลักน้ำลายบัดนี้ เบิ่งบรรยากาศ สี่โมงแลงห้าสิบห้านาที ของประเทศนอร์เวย์ เมืองทรอมโซจ้ะ ก็มีฝนลงมาแบบรินริน บรรยากาศเป็นตานั่งกินเหล้าขาวข้างทาง
<laughs> ไปนั่งโลดเธอ หนาวปาน
กินเหล้าขาวข้างทางนะ ร่างกายก็สิบ่หนาวเดะ ไอ้ตอนกินเหล้า อ่า ตอนส่างเมาหั้นติ คือสิแข็ง นี่นะจ๊ะรถไถขัดหิมะเขานะจ๊ะ เนี่ย
โอเคหิมะ
เพี้ย รถเกรดหิมะเขานะจ๊ะ ถ้าเขาบ่เกรดเราก็ไปบ่ได้เนาะ เดี๋ยวย้านคนถามว่าเป็นหยังต้องเกรดนะ ถ้าบ่เกรดก็ไปบ่ได้ หิมะท่วม ท่วมรถคือน้ำท่วมนั่นล่ะ เมืองภูเขาข้างหน้านี่ โอ้ เบิ่งวิวข้างข้างเด้อจ้ะ วิวภูเขาอันนี้ สองข้างมีแต่ภูเขาน้ำแข็ง หิมะละลายแป๊บเดียวมันหิ ไอ้ เออ บ่แม่นหิมะตกแป๊บเดียวนะขาวโพลนแล้วเนาะ ว่างหั้นยังแบบเป็นแบบกำลังละลายอยู่เลยอะ สวัสดี สามสิบหก คนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจ้าเด้อ ตอนนี้ได้ love love สามว่าซะ love สามเองอะ เนี่ยมันภูเขาเขาจะบักใหญ่เนี่ย เนี่ย มันมืดนะ ทางแคบๆนะจ๊ะ ต้องสลับกันไปนะ อืมอืมอืมโอ้ อืม เบิ่งในนี่ เบิ่งในกล้องนี่ เห็นเป็นรูปเป็นร่างเป็นอิหยังหมุนหมุน โอ้ โทรศัพท์ก็ได้ เบิ่งติเลย มันเป็นอิหยังอะ แต่อั่นแนมด้วยตาเปล่ามันบ่เห็นหยังนะมัน แต่เบิ่งผ่านกล้องนะมันจะเห็น ว่ามันเป็นเหมือนลมพัดขึ้นไปข้างเทิง ลมพัดไป อืม เบิ่งติ เออ เป็นหมอก บรรยากาศ ห้าโมงเย็นนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกา มืดตึ๊ดตื๋อ โอ้ <laughs> อันนี้มองน้องหมานะ มองหมา ซ้อมฝึกน้องหมาและรถลาก ลากเลื่อนนะจ๊ะ ว่างหั้นว่าจะถ่ายให้เบิ่ง อั่น บรรยากาศหิมะตกเนาะ มาแต่มานี่บ่มีหิมะ <laughs> เออ บ่มีหิมะแล้วจ้า สวัสดี Hi พี เค เอวา เบนจิ Hi เอวา พี เค driver This is me daughter she her daughter Thank you for emoji emoji Oh emoji love Where you from Where you from
เปิดเพลง ไปเปิดเพลงเขานั่น เขาไลฟ์สด ติดลิขสิทธิ์เขา
โอ้ นี่โรงอิหยังนี่
ลงโม่ โม่หิน
เนี่ยจ้ะ โรงโม่หินเขา นี่ อืม ฝั่งนี้เป็นทะเลจ้ะ ทะเล ที่เต็มไปด้วยน้ำแข็งนะจ๊ะ ทะเลน้ำแข็ง อืม อืม เดี๋ยวสิบห้านาทีเราขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อจ้า